ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนตุ่มตุ่มไม่เปลี่ยนกูได้ตัวไหนกูเล่น
ผมผม main Raze ครับผม main Raze ผม main Raze
โดน
เออผมยัง main Yoru main Yoru
กูเล่นตัวไหน
เอากูว่ามึงจะเปลี่ยนอีกคนนึง
ล็อกเลย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคอนเทนต์จัดไอ้เหี้ย
โอ้ยสเปกเตอร์
Spike down A.
พี่เทพพี่เทพอย่าอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้
Last target down. Didn't need
พี่เทมไม่ last man standing แต่ไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
พี่เทพ จบมันจบแล้วมันจบแล้ว Is the end เฮ้ย เฮ้ยเข้าไป
ชาร์จมันชาร์จมัน
วิ่งเข้าไป เอ็น now yes นัดสุดท้ายด้วยนัดสุดท้ายด้วยนัดสุดท้าย is end now
เอาไว้เจอ
ไอ้คนตีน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  ปิง
Who's the old dog now?
เน็ตเน็ตดูหนา ไอ้เหี้ย is end now ของแท้ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยถ้าเมื่อกี้มันชักปืนพกขึ้นมาทันนี่จบแล้วนะจบแล้วไม่ใช่จบแล้ว อ๋อลิงจะโดนจีตูดอยู่นะแต่ว่า
Right here.
มีแฟงบอก
ไปตายทำไมในนั้นวะ จะพูด
เพื่อความมันล้วนๆเลยมันตัวเอง พี่เดมไม่เลียปากรัวๆเลย
ไม่น่ามีแฟง
Target sighted B. Flash. Down and out.
เด้วิ่งวิ่ง วิ่งมันมันมีมันมีมันมีคนเมื่อกี้ได้เห็นอยู่เออ
You're all more important than words on the brief.
เดี๋ยวละ
มาตามมาตามมา
ตามมา
หายไปหายไป
ไอ้
Trigger. My eyes are better
หายไป
ไอ้เหี้ย
ดูนี่
ไปขวาขวาขวาไอ้จุกไอ้เหี้ยจุก
ไอ้ข้างหลังไอ้ข้างหลัง ไอ้ข้างหลัง
One enemy remaining.
We have a five.
thirty seconds left.
เฮ้ยมึงมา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 
เหลี่ยมมันเหลี่ยมมัน ในข้างหลังข้างหลัง
นี่
Get out of my way!
One enemy. One enemy remaining.
เฮ้ย mid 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 มาจาก mid มาจาก mid
For you.
กูเลยกูเลยกูเลยยาวเลยยาวเลยเอ้ยมามามา spawn spawn ไม่มา spawn
ฮักอู้โอ้ย
เอากูโดนทับกูเลยอ่ะ
นี่ไง
My ult's ready.
อะไรวะไอ้เหี้ยไม่ยิงที่ครั้งแล้วทำไมโดนหัวกูอะ
Cutting through.
เจ็บ
เฮ้ยยังอยู่
Open up the sky.
One enemy remaining.
โอ้โหกลางจัดเมื่อกี้เห็นแล้ว
กูมองเหี้ยไม่เห็นเลย
Reloading. Three down. Last player standing. Clutch.
โอ้โห ปืนหัวเก็บไปหมดเก็บไปหมดเก็บไปหมด
One enemy
เก็บไปหมดเก็บไปหมด
remaining.
ในวอลแฟงในวอลแฟงไปแล้วพี่ไวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
One enemy remaining.
ไอ้เหี้ยไม่งเจ็บปวดไอ้เหี้ย shotgun ดีกว่าพี่ shotgun shotgun
อยู่ mid อยู่ mid อย่าไปกลัว
shotgun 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 ไอ้เหี้ย shotgun เหมือนกันพี่รอฮิวกันอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
อย่าไปกลัว
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
Open up the sky.
อะไรเต็มเลยวะ
Let's go โอ้ย let's go ไอ้เหี้ย
Beacon here. Right here. Joke's over. You're dead.
เย้ไม่ไม่ไม่กระทั่งของเพื่อนตัวเองไอ้เหี้ย
มันอยู่ไหนวะ
ไอ้ยังมีเต็มตัวเอาได้ไปด้วย
You will not kill my ally.
Cage triggered. Tripwire destroyed.
เออเอ็ดเอ็ดเอ็ด
Last player standing.
อ้าว
Ultimate is ready.
โอ้โห
One enemy remaining.
ซ้าย
ซ้ายซ้ายเฮ้ยแรมบอกไม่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 เฮ้ยโย่
ไอ้เหี้ย
Attackers.
เอ็ดแบบ
And I didn't feel anything.
เอ็ด เอ็ดมากกว่าเอ็ด
Even
เอ็ดที่มากขึ้น
truth stay hidden.
One enemy remaining.
เหี้ยช่องทางธรรมชาติไอ้เหี้ย
หมุ
แห่
We got this.
Here. Spike here.
ดูแลดูแล
ค้างไว้เลยเพื่อนดันไป
หาการเซฟ
ดันไปเลยเพื่อน
มัน
นี่นี่นี่
One enemy remaining.
สวยสวยสวยโยนหน้าโยนหน้าอย่างนั้น
เฮ้ย
เจ็บปวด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 มากเจ็บปวดมาก
แสงความเจ็บปวด
Three. My ult's ready.
ไหนดูจอไอ้
Your duty is not over.
โอ้โหขอบคุณ
ขอบคุณเฮีย
Smoke's down.
อ่าชิบหายแล้วเฮ้ยมันเฮ้ยแล้วนะอ้าวมันเฮ้ยไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ยมันตายไปแล้ว
Thrifty. Thrifty.
เจ็ดเอ้ย
เฮ้ยอับตา
Launching smoke.
แต่พออยู่กลับมาว่า
ไอ้แต้มตื่นแล้วเหรอเธอ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
อยู่เร็ว
Sleep. There.
กูกำลังแซกซึมอยู่
Spike planted.
แซกซึม
One enemy remaining.
แซกซึม
บนบนตัวท้ายบน
There you are, you little shit.
เฮียไม่ไหวดูก็มีดูก็ดูก็มีเซตาที่แล้ว ต้องรวมพลังกันแล้วถึงจะตายอ่ะ
อะไรอากาศ
แปลงแล้วก็ยิงแม่ไอ้เหี้ย
เออเชียร์พลังพลังจุ่มเนี่ย
Enemy spotted B.
Reloading.
Blasting. Smoke's down.
เต็มเร็วพี่เต็มเร็ว
เอ้ยกูบอกอะไรไม่เห็นเลยช่วยด้วย
Wave crashing.
ช่วยด้วยบอกอะไรไม่เห็นเลย
กูก็มองอะไรไม่เห็น
Launching smoke.
ไม่เป็นไรพี่เต็มดีแล้วที่มองเห็นดีแล้ว
กองส
อยู่ฝั่งโน้นอยู่ไอไอล็อกเอโบอยู่
เป็นลมไปดึง
ไอล็อกเอโบอยู่
One enemy remaining.
ไอล็อกเอโบอยู่
เอ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
Team Ace. Reloading.
อะไรเมื่อกี้
I could have left
กูเห็นนะ
at home.
เห็นปืนตัวเองในเฮียเชล
Get on with it.
กีพี่เชลใช้สเต็ปเดอะแมทริกไอ้เหี้ยนกสันกิก
เจ็ดเอาเลย
เฮ้ยซ้ายซ้ายมีซ้ายมี
ใครวะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้คันไอ้คัน
Launching smoke.
ไอ้เหี้ยร้อยสี่
ไอ้เหี้ยแล้ว ขังก็ไม่ใช่ไอ้กูกูก็วิ่งมาเลย
Enemy spotted A. Reloading.
มันยิงกูตายแต่มันยิงไอ้ขังไม่ตาย
smoke ทุกที่ smoke ทุกที่ที่เป็นอันตราย
Launching smoke.
ไอ้นี่ไงอันตราย
One enemy remaining.
เฮ้ยอะไรเมื่อกี้
Did your best.
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผู้เห็นซัมมอนเนอร์
Fully smoked.
Revealing area.
Stim beacon down. Now we're cooking.
Healing. Healing. Multiple enemies B. Uh. Reloading. Reloading.
ไอ้เหี้ยโสว่าทำ
น่าจะบิดบิดไปเลย
Caution here. Right here.
แดกมันไปเจ็บแดกมัน
That'll work.
นั่นแหละสวยแดกมันโดนเคเจโดนเคเจเข้ามาเลยเข้ามาเลย
Prepare for hellfire. My ult's ready.
บ้าเฮียอะไรเนี่ย
Open up the sky.
แบงมาแบงมา
See ya.
One enemy remaining.
มันอยู่ข้างในอ่ะไอ้เหี้ยมานี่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 
A target like that.
เดี๋ยวกระสุนปฏิหารย์
Let them try to get through me.
โอ้
Stim beacon here.
Shock dart. Shock dart.
Still in sight. Reload.
Enemy down.
อะไรวะ
อ่ะ
Out of charges.
On target.
มันตั้ง
One enemy remaining.
แมนนี่นะผมแมนสักทีวะ
มีคอมมูมีกด accept อะไรไหม
Flawless.
อะไรนะ บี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 
Caution here.
แล้วกูก็ลืมเก็บแฟนมาด้วยไอ้เหี้ยเก็บตัวตรงนี้ได้ไหมเก็บได้ไหม
Neutralized.
Spike planted. Planted. Reloading.
กูรอได้ไงเนี่ย
Embarrassing.
One enemy remaining.
กูคนกูคน
สามสิบครับ
ทัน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 
Clutch.
เหี้ยอะไร
Phoenix! Yo!
โอ้ยเหี้ยเน็ตกูไอ้เหี้ยเน็ตกู ping
One enemy remaining. Spike down A.
Launching smoke.
อยู่นอกสายสองตัวเลยเหรอ
Molly.
เอ้ยมันสามเก้าไม่ทันเอ้ยเลยไปต้องไปต้อง
กูนึกว่ามันเดินหนีไปแล้ว
Stay in range of my stim beacon, and we'll mow them down.
One enemy remaining. Spike down, attacker spawn.
แล้วมึงจะปาน้ำแข็งแล้วมึงก็ไปทางที่มึงไปน้ำแข็งไปเองเลยนะ
Standing.
อะไรของมึง
My rules!
เวฟโอ้ยเวฟไปดูโอเครับไปอยู่ข้างหลังเพื่อที่อะไร
มึงได้ช็อตแล้วไอ้เหี้ย
เปิดฮีโร่แลนดิ้งเงี้ยพี่เซฟไม่ได้ยิงเมื่อกี้พี่เซฟเอาปืนปลายก็บอกปืนฟาดหัว
Team
My ult's not ready.
อ่าไม่ดีเฮีย
smoke ข้างหน่อย smoke ข้างหน่อย smoke ข้างหน่อย
ในในสม